วิดีโอนี้ถูกแปลจากภาษาอังกฤษนำมาจากช่อง Emma My Fury Trader ช่องนี้จะเป็นช่องภาษาไทยอย่างเป็นทางการของ Emma ลิงก์ต้นฉบับภาษาอังกฤษอยู่ในคำอธิบายด้านล่างวิดีโอนี้ วันนี้ฉันมีเงินฝากเพียง ห้าสิบ เหรียญ และฉันต้องการทำเงินให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และคุณยังสามารถสร้างรายได้เหมือนกับฉันถ้าคุณทำตามขั้นตอนเหล่านี้ ก่อนอื่น ฉันเริ่มการเทรดด้วยการกำหนดแนวโน้มของราคา เราต้องเข้าใจสิ่งที่อยู่ในกราฟว่ามีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลง วันนี้ฉันจะเทรดโดยไม่มีตัวชี้วัดใดๆ และใช้การวิเคราะห์ทางเทคนิคเท่านั้น จากนั้นจะกำหนดระดับแนวรับหรือว่าแนวต้าน ฉันทำเช่นนี้เพื่อที่จะเข้าใจและตัดสินใจเกี่ยวกับช่วงเวลาและทิศทางการเทรด และเป็นสิ่งสำคัญมากที่คุณจะต้องจำขั้นตอนเหล่านี้ที่ฉันทำและทำตามฉัน ดังนั้นหากคุณต้องการเพิ่มเงินฝากของคุณให้ทำทุกอย่างเหมือนกับฉัน และก่อนที่เราจะเริ่มวิดีโอนี้ กดติดตามช่องเพื่อสนับสนุนฉัน และฉันจะถ่ายวิดีโอให้คุณมากขึ้น และตามลิงก์คุณจะพบแชทเทเลกราฟส่วนตัวของฉันเอง กลุ่มนักเทรดที่พูดคุยกันและแบ่งปันประสบการณ์การเทรด มีสัญญาณการเทรดที่ทำให้คุณมีกำไร ซึ่งความสามารถในการทำกำไรมีประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ดังนั้นหากคุณเข้าใจวิธีการอย่างถูกต้อง มันจะให้ผลกำไรแก่คุณอย่างแน่นอน
Understand how to use them correctly. So this is the support level at the bottom of the chart.
และนี่คือระดับแนว รับที่ด้านล่างของกราฟ
The price touched this level two times, and after the second time, the price bounced up, and after a while the price reversed and again moving down.
ราคา แตะระดับนี้สองครั้ง หลังจากนั้นครั้งที่ สอง ราคาดีดตัวขึ้น และ หลังจากนั้นไม่นานราคา ก็กลับตัวและ ลดลงอีกครั้ง
So here I will open a trade
ดังนั้นฉันจะเปิดดีลลงตรงนี้ สอง นาทีเพราะ
down for two minutes because I can see here the downside potential, and I also think that it's likely that the price will move down to the level
ฉันเห็นความเป็นไปได้ของการลดลงที่นี่ และฉันก็คิดว่ามีแนว โน้มว่าราคาจะ เคลื่อนลงไป ที่ระดับนี้ เพราะราคากำลัง เคลื่อนลงจริงๆ
because the price really has been moving down, but two minutes of reserve because there can be a correction movement, the pull back up.
และ ผลลัพธ์แค่สองนาที เพราะอาจมีการแก้ไข การเคลื่อนไหว การดึงกลับขึ้น แต่ตาม ปกติแล้วสองนาทีก็เพียงพอสำหรับสถานการณ์นี้
But as usually happens, two minutes are enough for this situation.
เอาล่ะ มาดูกัน
Well, let's check it. So it's very good, and as you can see, after the small flat zone, the price
เอาละ มันดีมาก และอย่างที่คุณเห็น หลังจากโซนแบนเล็กๆ ราคาขยับลง
moved down, and this is a very bottom red candlestick, and the profit is very good here.
ซึ่งแท่นสีแดงถูกดัน ทำให้กำไรตรงนี้ดีมาก ดังนั้น พิสูจน์ความเป็นไปได้ของการลดลง
So the downside potential is
และนี่คือแนวทาง
here, and this is the approach to the level situation.
สู่สถานการณ์ ระดับ นี้ เอาละลองมาทำอีก
Let's go on with another situation.
กรณีกัน
Well, guys, let's look what we have here.
เอาล่ะทุก คนมาดูกันว่า ตรงนี้เรามีอะไรบ้าง
I run my chart, and this is the level that I've said due to these candlesticks.
ฉันปัดกราฟของ ฉันและนี่คือ แท่นแดงที่ฉันเคยพูด
This is the another inner level, so let's scroll back.
ถึง นี่ประดับ ภายในอีกระดับ หนึ่ง ลองเลื่อนกลับกัน
This is the very confident downward movement.
นี่เป็นการเคลื่อนลงอย่างแน่นอนมีทิศทางในระดับ ภายในมันถูกดึงกลับ
Inner level, there was direction, the pull back up.
ราคาได้ทะลุผ่านและ
The price broke the cover, and now it has been trending down.
ตอนนี้มีแนวโน้มลดลง ดังนั้นลองเปิดการ
So let's open the trade down for two minutes, and the price has this
ซื้อขายเป็น เวลาสองนาที ราคา หุ้นเคลื่อนที่ ลง และฉันคิด ว่าราคาจะย้ายไป
trend to be moving down,
ยังระดับแนวรับ
and I suppose that the price will move to this main support level.
มันอยู่ในระดับที่ต่ำ กว่า นี่คือโซนและราคาในทิศทางนั้น
It's located lower. This is the zone, and the price is given direction here.
สองนาที อีกครั้งเพราะอาจจะมีโซน ราบตรงนี้
So two minutes up with reserve again, because there can be the flat zone here.
So guys, it's very good.
เอาล่ะทุก คนมันดี มากอย่างที่คุณเห็น
As you can see, the price
ราคา ลดลงสู่ระดับที่ต่าง
moved down through the support level.
กัน
We got a profit here.
เราได้รับผล กำไร
So we worked out this situation.
ในสถานการณ์นี้เราทำมันได้
This is the downward movement.
นี่คือการเคลื่อนไหวขาลง
So let me watch the price movements a little.
ดังนั้นฉันดูการเคลื่อนไหวของ ราคาสักหน่อย
Maybe we will open the next trade right here.
บางทีเราอาจจะเปิดการซื้อขาย
So guys, here we can see that after a while from this lower level, the price bounced up.
ครั้งต่อไปที่นี่ เอาล่ะทุกคน ทีนี้เราจะเห็น ว่าหลังจากผ่านไป ครู่หนึ่งจากระดับที่ต่ำ
And after this bounce, the price is again moving down.
นี้ ราคาจะ ดีดตัวขึ้น และหลังจากการดีดตัวนี้
So let's open a trade down again for two minutes.
ราคาขยับลงอีกครั้งดังนั้นมาเปิดการซื้อขายอีกครั้ง
And
เป็นเวลาสอง
it is very likely that the price will trend down to this level, and also it is possible that it will break through.
นาที ราคามี แนวโน้มลดลงถึงระดับนี้มีโอกาสที่จะ ทะลุระดับนี้เช่น กัน ตอนนี้ราคายังคงอยู่ที่
The price now has been sticking to this level, and the price highs are becoming lower here.
ระดับนี้และจุดสูงสุดของ ราคาทีนี้ก็ลด ลงเรื่อยๆ สถานการณ์โดยรวมลดลงที่นี่
The general potential is going down here.
ดังนั้นก็เก็บเวลา นี้ก่อนเพราะเราหวัง
So
ให้มันเป็น โซนราบ
this time is with the reserve again, because we should expect a flat zone. So guys, it is very interesting situation.
เอาล่ะทุก คน มันเป็นสถานการณ์ที่น่าสนใจ มาก
Now you can see the pullback up happened, but then after this inner level there was correction again.
ตอนนี้คุณ สามารถเห็นการดึงกลับขึ้น และหลังจากนั้น ระดับภายในก็มี ทิศทางอีกครั้ง
The price
ราคา ขยับลงอย่างมั่นใจสู่ระดับแนว
moved down very confidently to the support level.
รับ
We closed this trade profitable.
เราปิดการ ซื้อขายและทำกำไร
We had enough time.
ได้ เรามีเวลา เหลือเฟือตอนนี้
Right now the price is
ราคาได้เกินระดับนี้แล้ว
gone beyond this level, and of course we could have opened the trade
แน่นอน ว่าเราสามารถเปิด การเทรดลงเพื่อรอ การทะลุผ่านระดับนี้
down in order to wait for the breakthrough of the level and then
แล้วจึง เปิดการ เทรดหลังจากการดึงกลับจากการทะลุผ่านระดับ
open a trade after the pullback from the breakthrough.
ดังนั้นมาดูราคากันสักหน่อย
So let's watch the price a little. So guys, here we can see that the price impulsively broke through this level.
เพื่อนๆ ทีนี้เราจะเห็นว่าราคา ทะลุ ระดับนี้ อย่างหุนหัน
Now the price has stopped this stagnation.
ตอนนี้ราคาได้หยุดความต่อเนื่องแล้ว
So let's open a trade here
เรามาเปิดการซื้อขายที่นี่เป็น เวลาสองนาที
up for two minutes. I suppose that there will be the correction movement, the pullback up.
ฉันคิด ว่าจะมีการเคลื่อนไหว มีการเปลี่ยนแปลง การเคลื่อนไหวคือ
So
การดึงกลับขึ้น
we will try to make profit from this correction movement.
ดังนั้นเราจะพยายามทำ กำไรจากการเคลื่อนไหวนี้
So guys, here we unfortunately got a loss.
แต่ทุกคน น่าเสียดายที่เราขาดทุน
Uh, you can obviously the pullback up really happened, but it was
คุณ สามารถสังเกตได้ ว่า เกิดการดึงกลับขึ้นจริงแต่เป็นเวลาสั้นๆ
very short and price just moved down to the next support level.
จากนั้น ราคาก็ลดลงสู่ระดับแนวรับถัดไป
Well, this situation are open actually, and you understand that this is the market and we cannot always get profits.
ใน ความเป็นจริงมันเกิดขึ้นบ่อยครั้ง แต่ คุณก็รู้นี่ ตลาดและเราไม่ สามารถทำกำไรได้เสมอ ไป
But I have my strategy,
แต่ฉันมีกลยุทธ์ของฉันและฉัน
I have some deposit left, and it means I will try to earn
ยังมีเงิน ฝาก ซึ่งหมายความ ว่าฉันจะพยายามทำกำไรกลับมาจาก
back
สถานการณ์ดีๆ
to find the very good situation.
อีกครั้ง ทีนี้เราจะเห็น
So guys, here we can see that the price moved down impulsively and there is the breakthrough of the level.
การลดลงอย่าง หุนหัน ของราคา และมีความก้าวหน้าของระดับ
So in this situation, I will open the trade up for one minute because I think it is very likely that the price will just move up.
ดังนั้น ในสถานการณ์ นี้ฉันจะ เปิดการซื้อขาย เป็นเวลาหนึ่งนาที เพราะ ฉันคิดว่าเป็น ไปได้มากที่ราคาจะขยับขึ้น
It's gonna be the correction
มันจะมีการเปลี่ยนแปลงการ เคลื่อนไหว เพราะราคาไม่สามารถ
movement because the price cannot just constantly move only down.
ขยับลงอย่างต่อเนื่อง เท่านั้น และไม่เหมือนกับครั้งที่แล้ว
And unlike last time,
เราเปิดการซื้อขายเป็นเวลาหนึ่งนาที
we opened the trade for one minute, and I think that one minute will be just enough for this.
และ ฉันคิดว่าหนึ่งนาทีก็ เพียงพอแล้ว มาลองดูกัน
Let's check it.
Well, guys, it's
เอาล่ะทุกคนมันดีมาก ตอนนี้ราคาชะลอตัวลงจริงๆ แล้วก็มาถึงโซนเปลี่ยนแปลง แต่เกิดการย้อนกลับขึ้นและเราก็แก้ไขสถานการณ์นี้ได้
This situation,
บางครั้งในสถานการณ์คุณต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วและปรับตัวให้เข้ากับสิ่งนี้ โดยเฉพาะในตลาด
adapt to this
คุณใช้ความรู้และประสบการณ์ของคุณ และคุณเปิดการซื้อขายหลังจากการตัดสินใจของคุณได้เลย
open a trade after your decision. So we got the
เอาละเราก็ได้กำไรมาแล้ว แล้ว
with another
เราไปต่อในสถานการณ์อื่นได้
So here we have
เรามีการเคลื่อนไหวขาลงที่ดีมากที่ด้านล่าง นี่คือระดับแนวรับ
level, the
ราคาแตะ
then bounced
มันและดีดตัวขึ้น และตอนนี้มันก็เข้าใกล้ระดับอีกครั้ง
Price has been
ราคายังคงเกาะอยู่ที่ระดับนี้ ดังนั้นเรามาเปิดการเทรดลงเป็นเวลา สอง นาที ราคาจะเคลื่อนต่ำลงและทะลุระดับนี้ ฉันเดาว่ามันเป็นไปได้มาก เพราะศักยภาพในการลดลงนั้นดีมาก
And let's check what
และมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้
So guys, it is very
เอาละทุกคนมันดีมากเพราะราคาลดลงอย่างช้าๆ นี่คือผลกำไรของคุณและฉัน ดังนั้นสถานการณ์นี้เป็นการทะลุระดับแนวรับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันต่อไป
Well, here
นี่คือระดับแนวต้านที่ด้านบนของกราฟ
Let's work with
มาทำกันต่อนะ
very good upward
มันเป็นจังหวะขาขึ้นที่ดีมากที่นี่ ดังนั้นราคาจึงถึงโซนทรงตัวและกำลังเคลื่อนไหวอยู่
And I
ใช่แล้วตอนนี้คือการสะสมเรื่อยๆ และฉันคิดว่าราคาจะขยับขึ้นไปที่ระดับแนวต้าน มาเปิดการซื้อขายสักสองนาที ศักยภาพโดยรวมทีนี้ก็ลดลงเช่นกัน ราคาที่เสียไปก็สูงขึ้น และฉันคิดว่าสองนาทีจะเพียงพอสำหรับสถานการณ์นี้ แต่เราต้องคอยตรวจดูต่อไป
So guys,
เอาล่ะ มันดีมาก มีการดึงกลับลงเกิดขึ้น แต่แล้วราคาก็ขยับขึ้นไปอีกระดับ เรามีเวลาเพียงพอที่จะจัดการกับการเคลื่อนตัวครั้งนี้ ดังนั้นราคาจึงขยับขึ้นไปที่แนวต้าน มีบางทีที่ฉันเดาว่าเราจะเปิดการซื้อขายครั้งต่อไปที่นี่ ราคากำลังจะขยับขึ้นไป ฉันคิดว่ามีความคืบหน้าเกิดขึ้น ดังนั้นเรามาคอยดูกันอีกที
Uh, about to happen, so let's check. Well, guys,
เอาล่ะทุกคน มันน่าอัศจรรย์มากเพราะราคาเพิ่มขึ้น ราคากลับตัวหลังจากดึงกลับลงมา ตอนนี้เราได้กำไรที่นี่ สอง นาทีก็เพียงพอแล้ว ดังนั้นเราคำนวณแนวโน้มขาขึ้น
the uptrend.
งั้นไปต่อ
Well, this is
นี่เป็นแนวโน้มขาลงที่ดีมาก ราคาแตะระดับนี้เป็นครั้งแรก จะเห็นได้ว่าตรงนี้จะดีดตัวขึ้น และหลังจากนั้นไม่นานราคาก็กลับมาที่ระดับนี้อีกครั้ง ดังนั้นเรามาเปิดการเทรดสำหรับ หนึ่ง นาที
think that and you can also
ฉันคิดว่าจุดนี้คุณจะเห็นว่าราคากำลังไปไกลกว่าระดับนี้แล้ว นี่เป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับการลดลง
Well, this is very good.
อืม
This level is broken through.
มันดี มากระดับนี้ทะลุผ่านไป
We got the profit here.
แล้ว
So this situation works very well.
เราได้รับผลกำไร ดัง นั้นเป็นสถานการณ์ที่ดี
The price has the potential for a decrease, and this
มาก ราคาอาจลดลง และทำงานได้ดี
works very well.
ดังนั้น
So here we again have the very
ทีนี้เราเห็นแนวโน้มที่ลดลงอย่างมั่นใจอีกครั้ง
confident downtrend. The price again touched the support level, then bounced up, and now the price is
ราคาแตะระดับแนวรับอีก ครั้ง จากนั้น ดีดตัวขึ้น และ ตอนนี้ราคาจะ เข้าใกล้ระดับแล้ว
going close to the level. So let's open our trade down for two minutes.
ดังนั้นลองเปิด ลงอีกสอง นาที
You have already seen the situation, we worked it out,
คุณได้เห็นสถานการณ์ แล้ว เราแก้ไขได้ และนั่นคือเหตุผล
and
ที่ฉันจะเปิดการเทรดที่นี่
that's why I'm gonna open the trade here.
ฉันจะรอความกว้างของ
I will be waiting for the break of the level.
ระดับและอย่างที่คุณทำได้
And as you can see, the situations are very
เห็นไหม สถานการณ์มักจะเกิดขึ้นซ้ำๆ
often repeated, and two minutes must be enough for that.
และสองนาทีก็ เพียงพอสำหรับสิ่ง นี้
Let's check it.
มาดูกันเถอะ
Well, it is very good.
มันดี มาก
The price
ราคาขยับลงอย่าง
down
ช้าๆ
slowly and slowly, but
แต่ทะลุระดับ นี้ เราแก้ไขสถานการณ์และทะลุระดับ
broke this level,
แนวรับได้
and we worked out this trade.
สถานการณ์กำลังไปได้ด้วย
The breakthrough of the support level.
ดีเราได้กำไรเป็นสองเท่า
So this situation is working.
มาลุยกันต่อเลย
We got the profit two times from this situation.
นี่คือระดับ แนวต้าน และคุณจะเห็นว่าหลังจากที่ มั่นใจสักครู่หนึ่ง
Well, this is the resistance level, and you can see that after the welcome
แล้ว ราคา ดีดกลับลงมา ตอนนี้ราคา กำลังขยับขึ้นอีกครั้ง
up the price bounced down.
ดังนั้น
Now the price is
เรามาเปิดการซื้อขายใน
up. So
สองนาทีนี้กัน
up for two minutes.
เร็วๆนี้ราคามีโอกาส ปรับตัวขึ้นได้ดีมาก
Later the price very
ราคายังคงอยู่ในระดับ
decrease. The price has been sticking
เดิม ฉันคิดว่าการเคลื่อนไหวของราคานั้นหุนหันพอสมควร
I think movement
ดังนั้นลองตรวจดูกัน เพราะตรงนี้ฉันคาดว่าราคาจะเพิ่มขึ้นภายใน
here.
สองนาที
I will be expecting that movement up, and two minutes must be enough for that. Well, guys, it is very good because the price really bounced down, but after that the price reversed
เอาล่ะ ทุกคน นี่เป็น สิ่งที่ดีเพราะราคาดีดตัวขึ้นจริงๆ แต่หลังจากนั้นราคาก็กลับตัวและเพิ่มขึ้น
up. So this level is broken
ดังนั้น ระดับนี้ทะลุออกไปแล้ว
now
และอย่างที่เราวิเคราะห์ กำไรนั้นดีมาก
Profit is very good thanks to this
ด้วยการวิเคราะห์นี้สถานการณ์นี้กลับมาใช้ได้อีกครั้ง
Let's go on.
เอาล่ะมาต่อกันเลย
Well, guys, here we have the support level at the bottom,
ตรงนี้พวกเรามี ระดับแนวรับที่ ด้านล่าง และคุณจะเห็นว่าราคาแตะระดับนี้หลายครั้งแล้ว
and you can see that the price touched this level
ตอนนี้เรากลับไปที่จุดเริ่มต้นของ ชาร์ต
Now let's go back to the
นี่เป็นการเคลื่อนตัวลงที่มั่นใจมาก
this is the
ราคาทะลุผ่านระดับนี้และหลังจาก
confident downward movement. The price broke through this level, and after the breakthrough,
การทะลุ ผ่านเราจะเห็น แท่งเทียนสีเขียวปรากฏขึ้น
candlestick
ดังนั้น
appearing.
เราจะเปิดการซื้อขายเป็นเวลาหนึ่งนาทีเท่านั้น
Only,
และฉันคิดว่าราคาจะขยับขึ้นและเราจะทำกำไรจากการเทรดนี้ได้
and we will work out this trade profitable. So this is very good because
มันเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะราคาขยับขึ้นจริงๆ เมื่อเราวิเคราะห์แล้ว เราได้กำไรจากตรงนี้
analyze here. This situation
จากตรงนี้พิสูจน์แล้วว่าได้ผลจริงๆ
well, my deposit now is
ตอนนี้เงินฝากของฉันคือ
dollars.
ห้าพัน เหรียญ และฉัน เสนอให้การ
Offer to open the last trade for today.
เปิดซื้อขายครั้งสุดท้ายสำหรับวันนี้ ดังนั้นลองดูสิ่งที่น่าสนใจกัน
Well, guys,
เอาล่ะ พวกเรามีระดับแนวต้านแล้ว ดังนั้นมาเปิดการซื้อขายเป็นเวลาหนึ่งนาทีทันที เนื่องจากตรงนี้จะเห็นว่าราคากำลังเกินระดับนี้ไปแล้ว คุณสามารถสังเกตเห็นแท่งสีเขียวได้ในขณะนี้ นี่คือความก้าวหน้าที่เกิดขึ้น เรามีเวลามากพอที่จะทำการในครั้งนี้ และใช้เวลาเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้น ทุกคนมันดีมาก แม้ว่าราคาจะลดลง แต่ได้มีการเปลี่ยนแปลงการแก้ไขเกิดขึ้น แต่จุดปิดของการซื้อขายนั้นสูงกว่าจุดเริ่มต้น และนั่นหมายความว่าเราได้กำไรจากตรงนี้อยู่ดี มันไม่มีการดึงกลับลงมาและมีแนวโน้มว่าราคาจะขยับสูงขึ้นไปอีก แต่เราสามารถจบดีลตรงนี้ได้ อย่างที่ฉันพูดไป ฉันต้องการเปิดการซื้อขายครั้งสุดท้าย และตอนนี้ฉันมีเงินฝากถึง แปดพัน เหรียญด้วยกัน
I have the deposit of eight thousand dollars, so let's finish.
ฉันหวังว่าฉันได้อธิบายทุกอย่างชัดเจนให้คุณแล้ว ตอนนี้คุณสามารถซื้อขายและเพิ่มเงินฝากของคุณได้ คุณสามารถเริ่มต้นด้วย ห้าสิบ หรือ หนึ่ง หรือ สิบ เหรียญก็ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือวิธีที่คุณเทรด เนื่องจากการเทรดจะทำให้คุณได้กำไรอย่างรวดเร็ว แต่คุณต้องมีกลยุทธ์ของคุณเอง หากคุณเป็นเพียงผู้เริ่มต้น คุณสามารถใช้กลยุทธ์ของฉันและพัฒนาด้วยตัวเอง ด้วยความรู้ของคุณเอง คุณจะเข้าใจเทคนิคด้วยตัวคุณเอง และอย่าลืมติดตามและกดไลค์ คุณสามารถเข้าร่วมช่อง Telegram ของฉันได้ หรือพูดคุยกับกลุ่มนักเทรด ฉันจะส่งโค้ดในแชทส่วนตัว และฉันจะเพิ่มคุณเข้าไปในกลุ่ม Telegram